กราบสวัสดีครับ เอ่อวันนี้ผมจะ นำวิวนะฮะท้องทุ่งนา เป็นของฝันของฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ ก็ เห็นว่าพายุเข้า จะถึงวันที่ประมาณ สิบเก้า จึงจะหยุดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็วันที่ สิบสี่ นะฮะเนี่ย ท่านดู เอ่อเป็นด้านหน้าเรานี้จะเป็นท้องทุ่งนาแล้วนะครับผม ท่านสังเกตดูว่าเมฆฝนนี้ วันสองวันที่ผ่านมาจะหายไปแล้ววันนี้กลับมาอีกนะฮะ ท่านดูว่ามันเอ่อจะเป็นจุดๆนะฮะจะเป็นหย่อมๆคือไม่ ไม่ทึบเหมือนกับช่วงที่ ฤดูฝนนะครับ แดดก็ ร้อนนะฮะร้อนพอประมาณถ้าหากมาตากแดดแล้วก็ร้อนครับ นี่ฮะท่านดู ครับก็ผมเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาให้ดูใกล้ๆ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆครับ จะได้เห็นชัดเจนทีเดียว ก็ถ้ายืนนานก็ร้อนครับ ท่านดูนะฮะช่วงนี้อยู่ในช่วง พืชผลทางเกษตรเช่นข้าวเนี่ย กำลังตั้งท้องหรือถ้าหากบ้านผมก็จะเรียกว่า ท้องมารนะครับ และทุ่งนาที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยอีกประมาณสักไม่เกิน เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งก็จะสิ้นตุลานี่ แล้วก็กลางเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ และช่วงนั้นเขียวขจีด้านหน้าเรานี่ก็จะกลายเป็น ทุ่งรวงทอง ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม